ช่วงนี้มีคนมาถามบ่อยมากๆเลยว่ายาตัวนี้มีผลต่อไตไหม ถ้ากินแล้วจะเป็นโรคไตหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ายาเนี่ยถ้าเราใช้เฉพาะที่เราจำเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งเสริมทำให้เกิดเป็นโรคไตได้ขนาดนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วโรคไตเนี่ยเกิดจากชีวิตประจำวันนั่นเอง วันนี้เลยก็อยากจะมาแชร์เรื่องของการดื่มน้ำนั่นเองนะครับว่าถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงน้ำอะไร เพื่อจะทำให้ไตเราเนี่ยไม่แย่ลงนั่นเอง น้ำแรกนะครับที่เราจะได้พบกันบ่อยๆเลยนะครับก็คือน้ำซุปนั่นเองนะครับต้องบอกว่าน้ำซุปเนี่ยเกิดจากการเคี่ยวของพวกกระดูกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกไก่นะครับนะเขาต้มเคี่ยวให้อย่างอร่อยอร่อยเลยให้หวานเจี๊ยบเลยนะครับซึ่งกระดูกพวกนี้นะก็จะทำให้ในน้ำซุปเราเนี่ยมีเจ้าตัวค่ายูริกสูงนั่นเองนะครับซึ่งยูริกเนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดเกาต์ได้เนาะตกตะกอนที่ข้อก็ทำให้เป็นเกาต์นะครับแล้วก็ถ้าตกตะกอนที่ไตเนี่ยก็ทำให้เกิดนิ่วได้และนอกจากนี้นะครับในน้ำซุปนะต้องบอกเลยว่าคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาคงปรุงรสไปด้วยนะครับซึ่งพวกผงปรุงรสต่างๆนะครับก็จะมีเจ้าตัวโซเดียมสูงด้วยนะครับก็ทำให้มีการส่งเสริมทำให้ไตเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นไปอีกนะครับน้ำที่2นะครับก็คือเจ้าตัวน้ำหวานนั่นเองนะครับน้ำหวานหรือน้ำอัดลมนะครับที่มีน้ำตาลเยอะๆนะครับพวกนี้นะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยดื้ออินซูลินได้นั่นเองนะครับและภาวะดื้ออินซูลินนะครับก็จะส่งเสริมให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดภาวะเบาหวานได้ในอนาคตนะครับและระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยยังทำให้เจ้าตัวยูริกในเลือดเนี่ยมีโอกาสสูงตามไปด้วยได้ด้วยนะก็จะเหมือนข้อหนึ่งที่ผมได้กล่าวไปเลยนะครับว่าเจ้ายูริกเนี่ยมันมีผลร้ายต่อไตยังไงนะครับและน้ำที่3นะครับอันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุเนาะเพราะว่ามันคือน้ำสมุนไพรนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสรรพคุณของน้ำสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันมีสรรพคุณดียังไงเนาะแต่คราวนี้นะครับเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลยน้ำสมุนไพรส่วนใหญ่เนี่ยชอบมีโลหะหนักมาเนาะซึ่งก็จะมีพวกอะไรตะกั่วปรอทนะครับซึ่งพวกนี้นะครับทำให้ไตเราเสื่อมเร็วมากๆนะครับและค่าไตก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่ไม่อยากจะมีปัญหาโรคไตในอนาคตหรือว่าบ้านใครนะครับที่มีผู้สูงอายุเนาะเราชอบทานน้ำ3อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับลองส่งคลิปนี้เขาดูนะครับเขาได้มีความรู้เนาะเราจะได้เลือกทานอย่างถูกต้องนั่นเองครับ